อ่าเบื้องหลังของการปล่อยโคมจุดพลุนะครับ ในงานของ ซี เอ ดี เชียงใหม่นะครับผม จัดที่แม่ออนเนาะ ก็ส่งเสริมให้กับคนในชุมชน ไม่ใช่ว่าคนในชุมชนอย่างเดียวเนาะน้องๆ หนูๆ ที่ว่าเรียนมหาลัยก็มาเป็นสตาฟอย่างเงี้ยเนาะ ในการจัดเตรียมโคม เตรียมโคมวันละหนึ่งหมื่นลูกนี้โอ้เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะครับ ต้องใช้คนเยอะเลยครับผมการจุดพลุบางคนจุดไม่เป็น บางคนจุดโคมไม่ยังไม่เป็นต้องจัดเตรียมวางแต่ละจุดละจุดอย่างเงี้ยครับผมต้องเราต้องใช้น้องๆที่ว่าอยู่ปีสองปีสามคนที่ว่าน้องเป็นสตาฟปีนี้ก็ใช้น้องเขาทางอ่าทางมหาลัยพายัพกับมหาลัยไอมหาลัยเชียงใหม่เนาะ น้องๆก็มาสมัครอ่าแล้วก็เป็นสตาฟอย่างเงี้ยนะครับ ในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในการปล่อยโคมอย่างเงี้ย อ่าปล่อยโคมนี่เราต้องเก็บไว้สต็อก สั่งไว้เป็นตั้งหลายหมื่นลูกเทียเพื่อเตรียมไว้อย่างเงี้ย น้องเขาก็ขนไปเอาไปเอาไปวางในในงานครับผมในงานที่จุดพลุนะ ไปในตอนตอนว่างๆเนาะ ชุมชนก็ติดโคมอย่างเงี้ยนะ ชุมชนก็ติดโคมติดโคม สั่งไว้ตั้งสองหมื่นห้าพันลูกอย่างเงี้ยครับผมสั่งเตรียมเพื่อสต็อกไว้เผื่อ เผื่อเหลือเผื่อขาดอย่างเงี้ยเนาะ ใบใบหนึ่งก็ประมาณ สิบกว่าบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละครับที่ให้ชุมชนทำอย่างเงี้ย การที่ว่า ซี เอ ดี มาจัดงานเนี่ยก็ช่วยให้ชุมชนมีรายได้ทั้งน้องทั้งเด็กทั้งแม่บ้านอย่างเงี้ยเนาะแม่บ้านก็จัดเตรียมอาหาร คนในชุมชนก็เคลียร์ในพื้นที่อย่างเงี้ยครับผมการจัดเตรียมงานก็ใช้คนในพื้นที่เนาะ บางที่ก็ เสร็จแล้วการการปล่อยโคมนี้เสร็จแล้วนะ ปล่อยโคมขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว รุ่งเช้ามาก็ให้ชุมชนเนี่ยกลับเก็บมานะ ทาง ซี เอ ดี ก็รับซื้อคืนลูกละสามบาทเพื่อกำจัดขยะไม่ให้มันตกเรี่ยราดตามในชุมชนอย่างเงี้ย เก็บมาแล้วก็เอามาขายให้ในในในงานเหมือนเดิมนี่แหละครับผม ก็เป็นการช่วยให้ส่งเสริมให้ชุมชนผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กแดงเก็บมาได้หมดเลยนะครับผม กับที่ว่าไอ้ที่เราปล่อยออกปล่อยออกไปแล้วอย่างเงี้ย ตกตามสนามลานบ้านหน้าบ้านอย่างเงี้ยมันจะเป็นขยะเนาะเราเสร็จแล้วก็เก็บมา เก็บมาทาง ซี เอ ดี ก็รับซื้อคืนลูกละสามบาทอย่างเงี้ยนะครับ ทุกๆปีก็จะจัด ทางงานประประมาณนี้แหละครับผม อ่าอันนี้เป็นงานที่ว่าเป็นงานงานแบบสตาฟทั้งหน้ารถทั้งอะไรหลายๆอย่างเนาะการรับคนเป็นเป็นหมื่นๆคนนี้ก็ต้องใช้สตาฟ
อันนี้ก็เป็นโคมไฟนะที่ใช้ในงาน
คน เป็นหลักร้อยหลักพันเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอันนี้ที่เราให้ชุมชนทำเนาะ
ของ ซีไอ ดีครับผมขนาดเจ็ดแผ่นนะครับเนี่ย
เอ่อทำเป็นเป็นเป็นถุงไว้ถุงละห้าลูกเนี่ยผมห้าลูกสิบลูกเนี่ยทำเป็นมัดไว้อย่างเงี้ย
ชุมชนที่ทำกองเต็มห้องเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นวันที่สองนะครับเนี่ย
ในการนับจะได้ง่ายเนาะ
สั่งทีหนึ่งประมาณสองหมื่นลูกอย่างเงี้ยครับผม
ในการที่ว่าทำโคมอันนี้จะใช้โคมประมาณเจ็ดแผ่นนะ
จัดงานสองวันแต่ละปีละปีอย่างเงี้ยชุมชนก็
ที่จัดในในงานลอยกระทงปีนี้ครับผม
มีงานทำเด็กๆก็มีงานทำติดโคม
เราจะใช้โคมประมาณสักหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนเนี่ยแหละครับหรือว่าเรียกกันว่าเจ็ดแผ่นเนี้ย
ส่งขายกันประมาณนี้แหละครับผม
โคมไฟมันมีอยู่หลายหลายขนาดนะครับขนาดอ่ามีราคาตั้งแต่อ่าไม่ถึงสิบบาทถึงสี่สิบห้าสิบบาทนี่อยู่ที่ขนาดเนาะทางเราก็ได้เลือกใช้โคมไฟรุ่นเจ็ดแผ่นตัวนี้แหละครับที่ว่าส่งเสริมเอามาให้นักท่องเที่ยวลอยปล่อยโคมในครั้งนี้นะครับผมขอบพระคุณชุมชนเนาะและ ซี เอ ดี เนาะบริษัท ซี เอ ดี ที่ช่วยส่งเสริมให้กับชุมชนมีรายได้อย่างเงี้ยครับผมไม่ใช่ว่าแต่งานไม้ไผ่อย่างเดียวนะ งานโคมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานไม้ไผ่ด้วยนะครับทั้งในด้านโครงเนาะ อ่ากระทิชชู่ใช้เทียนไขใช้ฟอลาฟินอย่างเงี้ย เพื่อมามาทำเป็นไส้ของเขาอย่างเงี้ย ที่พี่เขาอยากจะสั่งก็สั่งได้เนาะก็จะส่งทั่วประเทศด้วยครับผมอยู่ที่ปริมาณจำนวนเนาะครับผมถ้าว่าอยากไปลอยในงานพิธีการต่างๆนะครับผมก็ติดต่อได้ครับ